ชุดนี้นะคะ popklin นะคะ ซื้อมาสิบปีแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อเก่านะคะ คือ popklin นะคะ เป็นคนที่เก็บเสื้อผ้าดีมากนะคะ เอ่อซื้อมาก็จะเก็บไว้อย่างดีนะคะสิบปีก็ยังเอามาใส่ได้เนี่ย เสื้อเก่าชุดเก่าของ popklin นะคะก็สิบปีใส่ได้ยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ยังใส่ได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่า หุ่นเดิมนะคะ คือ popklin เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยจะ อ้วนขึ้นแล้วก็ไม่ผอมลงนะคะ ก็อยู่ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ อยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าช่วงไหนที่ popklin แบบว่า ควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็จะลดลงประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ ก็คือจะเป็นหุ่นเดิมนะคะเสื้อผ้าก็คือจะใส่ได้ตลอด ชุดนี้นะคะสิบปีแล้วนะ ซื้อมา ปี สองพันสิบสาม นะคะ สองพันยี่สิบสาม ก็ รวมแล้วสิบปี ยังหยิบมาใส่ได้อยู่เลย